สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าๆจ้าพี่น้อง อากาศหนาวอากาศเปลี่ยนแปลงหนาวแฮงพี่น้องเอ้ย ไปไหลมองมาเมื่อกี้ก็บ่ได้ป่าก็เลยสิมาเก็บเห็ดเฟืองไปตำป่นพอได้กินนะคะ วันนี้ใหญ่สุด พี่น้องเห็ดฟาง เห็ดฟางฟาร์มเห็ดฟางของนางนะคะ
ดอกใหญ่เลย
พอดีตำ ตำป่น กาดข่าวลายสิบอก
สบายดีพี่น้อง เก็บเห็ด
เก็บเก็บเอาพอติดตำป่น <laughs> มันยังออกบ่หลายพี่น้อง
มีบนดอกน้อยเบา
น้อยก็เอาสนั่นพอดีแล้ว
ปลูกเห็ดในตะกร้า
นี่จ้าเห็ดฟาง <laughs> ปลูกครั้งแรกพี่น้องข้างหน้านะฮะก็เป็นไข่ ปกติข้างเทิงหน้าตะกร้ามันสิออกลายกว่าแต่ว่าใหญ่มันหักกับเบิด กับ อืม ใหญ่มันหักกับเบิดจากกะสี เปิดเบิ่งดูลาบนนี้นะ โจมมันแห้งหลาย ข้างในนะ ดอกใหญ่มันจะ มองแน่ไข่มันบักหลายๆหนึ่งไข่มันกำลังสิออก ใส่
หนูเหยีย
ใส่เฟืองหนาโพดมันจะ ใส่เฟืองหนาโพด ต้องเอาแขะตีนมันออกน้ำมันติดเก็บเพชรนะนี่ เอาออกให้บดโลดบ่ต้องปาดถิ่มไว้มันสิบ่ออก เออแล้วก็ปาดถิ่ม พี่น้องได้กินเลยนะคะ เก็บออกบดโลด บ่ต้องบ่ต้องปะตีนไว้คือเห็นเพิ่นว่านะ ปะตีนไว้แล้วเห็ดสิบ่ออกมันสิหนาว ปะ เก็บเห็ดเฟือง หมุนแห้งหลายโอ้ย
ออกแล้ว
เก็บดีๆก็บ่ ออกแล้ว หากได้อาทิตย์เดียวออกได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่งัดออกย้ำตีนี่ล่ะปะไว้ไม่ได้ออกได้มันเน่าได้
มันเนี่ยนี่นะชู
ให้ไข่มันออกมาใหม่ เออเอาออกให้ไข่มันออกมาใหม่ ดึงออกไปเออแบบนั้นแหละ เขาปาดปะไว้แล้วมันอันนี้ได้
อันตัวปานก็ทีมเขาหัน
บอบอมันสีไข่มันสีเน่าใส่ไข่
โบ
ไข่มันออกมาเรื่อยๆมันมีเสื้อลายอยู่เดียวอยู่ข้างในนั่น
เดี๋ยว มึงเอาเสื้อมาจะใส่
ซื้อมา
เปิดบ่
เปิด เบิดแล้วปะ
หนึ่งสองมันออก
ตะกร้าคุณมีเยอะ พอได้ป่นอยู่นะคะออกครั้งแรก ยอแหงหลาย ตะกร้านั้นออกพอค่อยลายทางตะกร้านี่ แต่ไข่มันกำลังเป็นไข่นะลายเลยพี่น้องเห็นบ่ดิ ข้างหน้าเนี่ยไข่ขาวมันนะลายเนี่ยกำลังจะเป็นออก อันนี้คือไข่ที่มันจะออกเป็นเห็ดเลยนะพี่น้อง อบไว้จักหน่อยเห็นบ่นี่มีแต่ไข่เห็ด พอได้ปนอยู่จ้าเก็บครั้งแรกนะคะ นี่พี่น้อง <laughs> ตะอุตะเออยู่บ่เคยปลูกเอกเถื่อเนาะ เดี๋ยวน่าจะสั่งมาปลูกอีกแต่สิปลูกแบบ
แม่นแม่น
ปลูกแบบเป็นแผงบ่ได้ปลูกเป็นตะกร้า
กูได้ แล้วมึงปลูกมาให้กูเบิ่งนำเลยเด้อ บาดนี้
ปลูกเป็นแผง
ไม่ได้เห็น
ว้ายพี่น้องเอ๋ยได้ป่นนะคะเดี๋ยวไปจีป่นค่ะ เก็บออกแบบนั้นแหละเออ คันถ้าปาดตีมันคาไว้มันสิบ่ออก นี่พี่น้องไข่มันนะ
แม่นยังเอาอันเพื่อนกับยังคนเดียวกันนะ
เพื่องนี่แหละ เอาเพื่องแล้วก็เอาหัวเสื้อโรยแล้วก็เอาเพื่องหัวเสื้อโรยต่อเพื่องมันต้องแสกก่อน ข้าเจ้าก็มีอาหารมาให้พร้อม
ไอ้กูเขาซื้อที่นี่ได้เนาะ
นี่เด้พี่น้อง
พอ
กำลังออกมาอื่นก็ง่ายและดอกพวกนี้นะ ปะพ่อพอได้ป่นแล้วพี่น้อง <laughs> เก็บเห็ดฟางไปจีป่นจ้า
เฮ็ดเป็นสั้นนี่จอยเฮ็ดเป็นสั้นนี่แล้วเขาเฮ็ดคือตะกร้าเฮ็ดเป็น
เออมันมีทางนี้กระเพราปลาที่ถือปักเศร้าเนี่ยครับปลาปลาเผาเจ้าคือดำแห้งแท้
เลี้ยงไปเลย
ปลาเผาเจ้าคือดำแห้งแท้ไฟแห้งโพด กำลังจะเห็ดกับข้าวกินพี่น้อง
พออะไรบ้างทำไมล่ะ
จีป่นเห็ดเฟืองกินกับ
เอาจานมา
เอ่อผักอีหุ่มเบิดแล้วผักอีหุ่มนะ เบิดแล้วโอ้ยอยากคะ ไปใส่
ก่อนไปน้ำ
กระจีเห็ดฟางสิป่นพี่น้อง พอได้กินเสยนะคะให้มันออกลายให้สับสิกินมันกำลังเริ่มเป็นไข่ เบิ่งก็ว่าสิเป็นแต่กินบ่เห็ดฟางปลูกเองบ่เคยปลูกเถื่อ เกิดมาบ่เคยปลูกเห็ดฟางเถื่อนะคะเห็ดนางฟ้ายังบ่เคยปลูกค่ะอันนี้ปลูกเองกับมือจ้ะ แต่ดอกมันแน่นแน่น ดอกแน่นขนาด
คือผมไปใช่ป่ะมันนี้ป่ะ
สุกแล้วบ้าง สิป่นเองบ่ เห็ดเป็นอยู่
เฮ็ดเป็น
ฮะ
เฮ็ดบ่เป็นปิ้งเป็นอยู่ สบายดีพี่น้อง
เอานึกว่าสิเห็ดเอง
ปิ้งปิ้งอะไรอยู่
ปิ้งเป็นหัวบ่สุกปิ้งบ่สุกก็ตายกองกันอย่างนี้นะ
สุกไปสิบ่สุก
ปิ้งเห็ดเพืองไว้ตำป่นพี่น้อง ตำเห็ดเพือง เบาสีเพื่อกำลังปิ้งเห็ดเฟืองอยู่พี่น้อง
ปวดเด็กก็ใส่นะ
เห็ดเฟืองกับเห็ดเฟืองปลูกเองพี่น้องเอ้ย
ไม่ใส่ ใส่เป็นนัวซื้
หาเป็นออกลายๆก่อนจะสามารถต้มยำนะคะ ต้มยำเห็ดฟาง เห็ดฟางเนี่ยมักกินกว่าเห็ดนางฟ้าพี่น้อง แต่แถวบ้านส่วนใหญ่เขาไม่ได้ปลูกเห็ดนางฟ้าขาย
แซ่บเลย
เห็ดฟางบ่ค่อยมีคนปลูกดอก ปลูกยากมั้ง คือว่าบ่ได้ยาก แต่หน้าบ่เคยปลูกยังออก
อย่างเลยได้ตอนนี้คือ
สุกแล้ว กำลังสิป่นเห็ดเฟืองพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้อง
โอ้ยพริก
วนเครื่องเผา
สิเป็นป่นหรือสิเป็นน้ำพริก พริกหลายฮะ เห็ดเฟืองก็เก็บได้สำนี่แหละพี่น้องเอาย่างแล้วก็ได้ถ้วยหนึ่งค่ะ ตำตำตับตำ
เอาเนี่ย
เอาแหกแหลกพอประมาณก็พอ
ไม่เป็นนัวปรุง
ใส่ น้ำปลาและแป้งนัวก็พอเห็นบ่ ผงนัวลงไปนะคะ ว้าย
แซ่บ
โอ้ยอยากกินผักอีหุ่มเด้บางบ้านไปเก็บผักเออได้กินหนึ่งผักอีหุ่มพี่น้องผักอีหุ่มก็เป็นแล้ว แต่ว่าน้อยพี่น้องผมจักผักอีหุ่มนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะป่นเห็ดฟางสดๆเก็บเองนะคะพี่น้องคะ จ้าเมนูวันนี้ก็สิมีตำถั่วพี่น้อง อันนี้คือปลาแดกนะคะอาหารโปรดอำมาลานะคะ แล้วก็ป่นเห็ดฟาง ปลาเผา ผักสะเดาจ้า โอ้ย จังหวัดสมบูรณ์นะสุกับข้าวจังหวัดหลายอย่างเป็นซีบจนโผดโพ
ดูบอลชาย
ที่อยู่ดี
แต่คนกินแห้ง
เอา เป็นชายมาหักไปยังปะ
สบายดีเธอจ้าพี่น้องมาขับมากินข้าวนำกันพี่น้อง
พี่น้องสบายดี
สิมาหับไปสวรรค์
อำมาลานะ อำมาลาสบายดี
ข้าวหมูไปสวรรค์
ไปแล้วนะ
ขับตลาดปุ๊บ
อื่นถูกมา อืมไม่พูด
แซ่บอยู่ปนเห็ดเฟือง
เขาไม่ได้
ของหมักนานนะครับผักอีหุ่มมีปลากระตานะกินปลากระตานะครับ
มันไม่กิน ยางป่า
มาลูกมะพร้าวนี่ป้าลูกมะพร้าว
แซ่บอยู่ผักอีหุ่มตัวนี้เราอยู่ไหนก็
นาเสียง มันมีมันต้นนี้น้อยนะแต่เจ้าพันธุ์แผลออก
มันบ่สุก
เนาะ
นะ อ่ะ
ไฟเผา
แล้วเห็นมันใหม่
บ่
หมายคันเลย
ไฟแห้ง
ไปทางในโอ้มันก็ตีมันก็สุก
ไฟแห้งเกินมัน
ปลานิลเผากันจนดำไม่ต้องไฟมันแห้ง ปลาแดกก็ต้องยำมาลาด
ผ่าตัดไปกินยัง
เจ้าของปลาแดกก็เงียบด้วยขอสิกินเบิดปลาเด้อไอ้นางเอ้ย
อืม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 
ปลาแดกเจ้าแต่ขอสิฝากไปให้
มันเป็นอะไรเนาะ มันเป็นยังไง
อืม
แล้วนะ
ประกอบบานก็คือไปเห็นแล้วไหม เอาบาน มันโดนโคตรเลย จากโลกกันละอันนะ หกเลยละหกเลยแล้ว
ก็นี่ได้เนี่ยนะ ประแดกอันจีนางแล้วเนี่ยนะ เอามากินอะไรเธอแล้ว เอาไว้เพิ่งมันกินละ
ปากบานเห็ดแทนแล้วได้อยู่แล้ว มันบอกเอ้ยได้ตลอดปากบานนะ แต่ป้าหนูเอายาเป็นหนูหามาได้
เออปลามันไปกินแล้ว
ตักคือว่าหิวข้าวตัก
ไม่ต้องกินตาปลาใช่ไหม มันชุกอยู่สิมัน คือมันคนบุสุก
ไฟมันแห้งเพราะ
คิดว่ามันทุก
มันข่าวลูก
แป๊บบอกขับพาเป็นไป แป๊บบอกขับไปพาไป
ครับ มาเด้อพี่น้องมากินผักอีหุ่ม ของหมักนาง
ตัวน้อยแบบนอนเผากัน
แหละเริ่มปวดเห็ดเพือง ออกลายๆมันส้ม
ก็เป็นใส่เกลืออยู่ ไป
มันก็จืดๆเนาะ
ไม่ใช่ใส่กายเรา เอาขายนะ
อิ่มแล้ว
อาศัยมันบ่หมายเลขก็ใส่หลาย ค่ะ ลุงตีนก็งามงาม เอฟ ซี ฝากมาให้ก็ได้
ของเล็กน้อยแต่ของเล็กน้อย
เด็กน้อยได้ใช่ไหมนะ ของบุญญาอยู่แล้วเราเอา <laughs> ส่งตีนแล้วหรอวะ ลมเฮาพอดีเลยเพิ่นว่า
อืม
เฮ้ยได้อยู่เพียงหัวเขา
เสื้อผ้าจน คนเอามาหอยพี่มันเสื้อผ้าจนเอาหอยกลับขึ้นไปเลย
ปล่อยเอา เอามาแล้วเนี่ยเกินเกียร์
อากาศก็หนาวหนาวไปแล้วประเด็นนะอยู่ดีก็อากาศหนาวไหม
มันก็รู้แล้ว
หนาวแบบเย็นมือด้วยแบบว่านี่ เราจะไม่อิ่มนะคะข่าวนะไม่ได้ห่วงหรอก กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ ไม่แล้ว พี่น้องจ้าก็สั่นฝากบรรยากาศไว้สักนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องเดี๋ยวจะไปแต่งตัวไปเที่ยวเมืองสวรรค์ก่อน นางอำมาลาสิมาหลับพวกพวกสิพาไอ้พวกเบาซุกไปเที่ยวนะเบาซุกมาแต่ใต้ พวกยูทูบเบอร์ดังทั้งนั้นเลยพี่น้อง เฮาน่ะบ่ดังดอกเฮาน่ะเป็นคนดังไฟซื่อๆ ขอสวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ฝากติดตามด้วยนะจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามช่องเบาสีด้วยนะคะเบาสียังก็
สวัสดีพี่น้อง
เบาสี
เบาซีเอ็กเอ็กสอง
เอ็กซ์สอง ความหมายของ เอ็กซ์ สองคืออย่าง
เอากะลูกลูกคนที่สองเลยเออ
โอ้ย
<laughs>
ก็เหลือใจเดียวแล้วดิ
ยังเดี๋ยวไส้เดียวอ่ะ